อ้าว one two three
เอาช้อนมากินตะเกียบไม่เป็นก็ช้อนเอาลูก
ผมนะครับ Seem Hug รักเธอนะครับ ตอนนี้ก็ผมมาอยู่ที่ร้านหนองปลาเซียนเม่นะครับ ก็หนองปลาว่านตากแดดนั่นนะครับผม ติดตามชมบรรยากาศตอนเย็นๆประมาณ 4:30 ของประเทศพม่าเมืองเชียงตุงวันนี้ครับผม ครับครับครับ <laughs> นี่ครับสวยงามมากครับผม นี่ครับเขียนเป็นหนังสือพม่านะครับผม ก็เขียนว่าเซียนเม่ ก็ดินแดนไทยใหญ่นะครับ ไปได้ไปสั่งอาหารก่อนนะครับ นี่ครับดูสวยมากครับผมดูนะครับ ใครๆที่ไม่เคยมาแอวเชียงตุงนะครับ นี่คือ ร้านอาหารแบบที่นั่งสบายๆในน้ำนะครับ เอาน้องติ๊บกับนั่งอะไรจู้เขากันเลย เนี่ยเขาติดตามมาอยู่แล้ว เราไปสั่งที่ข้างในก็ได้ เราไปหาที่นั่งก่อนนะครับ นี่ครับใกล้คนสวยแห่งเมืองเชียงตุงของเรานะครับผม <laughs> จองเลยนะครับ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเซชันเซชัน ถ่ายพุงก็ถ่ายพุงก็เอา มันติบอะ หนึ่งสองสามฮัลโหลมา <laughs> ไปแล้ว มันป่องกันที่หมดเนี่ยนั่งเนื้อมานี่ก็ป่อง อ๋อ วิวสวยวิวสวย <laughs> อ๋อเนี่ยแบบโบราณถ้าเด็ก เสิร์ฟไม่มาต้องควัก ต่อยนี่นะ อ๋อเนี่ยขึ้น <laughs> อ๋อนี่ครับเพ เขาได้กินนะเนี่ยว่ะ <laughs> เดี๋ยวลองดู ถ้านั้นอาจจะไม่กล้าต้องดื่มเหล้าสักแก้วหนึ่งก่อน ตอนนี้ตีเป็นคืนนี่นะ โอ้ถ้าเป็นช่วงสงกรานต์เนี่ยคนเต็มไปหมดเลย เชิญนะครับเลย
นั่งนี่เนาะ
เก็บนะก้า
แกบ้าน
มันจะตู้มันอยู่ทางอันนี้เลยพวก
เอาแบบ เปิดตรงนั้นแบบนั้นน่ะเนาะ
อ๋อไม่ต้องขั้นใช่ไหม
ต้องกั้น
นั่นแหละก็เอาเส้นมาตรงนี้ก็ได้มั้ง
ฮะ ไม่รู้ตรงนี้หาก่อนหาก่อน
ไปเล่นเล่นเล่นดูก่อนนะครับ โอ้มีเยอะเนาะซุ่มมันเนี่ย ตุ้ยตุ้ยกันแน่
เขาปิดหมดเลยอะเนาะ
ปิดหมดเลยแบบนี้หมดอ่ะ
อ๋อ
แดดมันคงจะส่องมาทางนี้
อ๋อเขาก็เลยปิด
เนี่ยตะวันตกนี่ก็น่าจะส่องมั้งนี่แหละ
เดินไปก่อนเดินไปก่อนเผื่อมันจะมี
มาเอาปี้มาเลยเอามาเลย
เท่เท่
เอามาเลยเอามาก่อน
ไปทางนู้นไหม
เออโทรศัพท์ตกน้ำตุ่มเลยนะ <laughs>
เพื่อนอันนี้
No, you cannot do นี่ครับติดตามชมบรรยากาศเล่นๆนะครับผม ครับผมนักสมัครแล้วเธอนะครับเก็บบรรยากาศแห่งว่านตักแดดของเราวันนี้ครับ ก็อาจจะทานอาหารเย็นๆนะครับก็เขาเรียกว่าข้าวค่ำ นะครับวันนี้ไม่มีพรีเซนเตอร์แต่มีไกด์คนสวยนะครับน้องทิพย์บ้านตรงสีของเราครับสวยมากครับวันนี้ครับ ครับ โอเคครับเก็บเป็นบรรยากาศ ไปฝากทุกท่านนะครับ ครับผมนะครับเดินเล่นแถวๆนี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปสั่งอาหารการกินแห่งที่ใน ร้านอาหาร หนองปลาว่านตากแดดมานี่ครับ โอ้โหมีปลาตัวใหญ่มากเลย นี่ครับวิวธรรมชาติสวยๆแห่งเมือง Keng Tung นะครับเป็นวิวบรรยากาศในทุ่งนา ตอนเย็นๆประมาณ 4:30 ของประเทศเมียนมาของเรานะครับ นี่ครับผมขอเก็บบรรยากาศนี้ไปฝากท่านผู้ชมที่ติดตามช่อง Seem Hug รักเธอนะครับก็ยืนอยู่ที่หนองปลาว่านตากแดดนะครับ นี่ครับ บรรยากาศนี้หายากมากครับผม ภูเขาเต็มไปหมดของเมือง Keng Tung นี่ มาเดินเล่นแห่งที่หนองปลาบ้านตากแดดครับ ไปดูทางนู้นนะครับน้องทิพย์อยู่ในร้านนู้นนะครับผม คือจะเปิด 24 ชั่วโมงนะครับ ด้านขวานี่ กลางคืนก็มีทั้งวันทั้งคืนนะครับผม มาแอลได้นะครับ เชิญมาแอลนะครับ ฮะ นี่ครับ นี่นะอันใหญ่ไม่ใจนั่น โยกไปแล้ว เออ ครับ
เดี๋ยวต้องสั่งงานด้วยเสียงก่อนนะ
<laughs> ถ่ายวิดีโอก่อน
อ๋อได้เหรอ นี่อันนี้สั่งได้ไหม
เออผมเลยถ่ายวิดีโอไว้
อ๋ออันนี้มันเชื่อมกับตัวนี้ได้นี่
เชื่อมบลูทูธได้ครับผมแต่มันแบตเตอรี่เร็วมันหมดเร็วอ่ะ
เออ เออใช่ อ่ะเข้ามาข้างในนี้
นี่
เข้ามาเลยครับทางในครับ
อะไรลูกเออแบ่งอย่างนั้นแหละลูกรู้จักแบ่งที่เหลือให้พี่ทิพย์กินเลยลูกแต่
<laughs> พี่ทิพย์ช่วยน้องทิพย์ช่วยกินเลย เราหนึ่งสองสามยิ้มเคียวว่างแขก
เชื่อว่า
แน่เคียวว่างยิ้ม <laughs> ปุ๊บ
เออ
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 สวยมากครับ
น่าจะมาเต้นมาไปแต่อ่ะตายไหมตายไหมตายไหม
<laughs> เอาได้มาได้มาได้ หนึ่งสองสาม
แตงไม่ตายแตงกระโดดจากปาก ไม่ตาย กระโดด แตงกระโดด
แตงกระโดดยังไม่ตาย
ป้าออมตกน้ำแล้วเขาบอก ไม่ได้ยินเสียงป้าออม ปอมแปมปอมแปมเขาเห็นป้าออมไม่เห็นป้าออมแล้วไม่ตกน้ำแล้ว
บอมแบมบอมแบม
มันจับหน้าไม่ได้ ถ้าสามคนนี้
ตุ้นนั่นแหละ
ยิ้มอ่ะมันยิ้มมาถ่ายก้อยอะ
นั่น
จี
อันนี้ได้สองคน
อร่อยไหมลูก โอเค
ความจริงมันได้ทีละสามคนนะ
มันจะตัว
อร่อย ว่า ใครไม่ได้อาบน้ำเนี่ยตอนเนี้ย
โอ้โห
ไม่ได้เอาสักคนหรอก
เอาเหรอ
เออ
หมด
ไม่ใครได้เอาสัก
นะ
โอ
คนหรอกตอน้เนี้ย
ทุกทีมันจะได้ทีละสามคนนะ
มาแล้ว โอ้เจ๋งมากเลย
ฮะ
มาแล้วเอ็นไก่ทอด
โอ้
อยากเอาอะไรสั่งเลยนะไม่ต้อง
ไป
ครับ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 
เกรงใจนะ
อะไรสั่งเลย
หนึ่งจาน
กินต่อ
นี่กับแก้มชัดๆเลยเนี่ย
จานมาแล้วครับกับแก้มนะครับ
โต้กันนั่นแหละ
โฟโต้โฟโต้โฟโต้
ไม่กินเหล้าเหรอ
มาเลยโปโต้ถ่ายให้
ไม่กินเบียร์เหรอถามเบียร์เขาอยู่ไหนเราไม่กินเบียร์เหรอ
ยังครับยังครับ
โชเฟอร์จะกินเบียร์ไหมกินเบียร์
ที่นี่ไม่มีเมาแล้วขับสบาย
ไม่มีเมาแล้วครับ
เอาสักขวดปอเรามา
กินได้ไม่ต้องเกรงใจพี่พวกพี่ไม่กิน
เออ เอาเลยเอาไอ้กวางไง
ไปมาขวดหนึ่งเบียร์จะกินจะ
ครับผมครับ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 มามามา
พากินจะพากิน
อาบู
ถ้าไม่พากินเขาจะไม่กิน
มันนี่ต่อยได้แค่ไหน
เรียกอาบุด้วยนะ
นี่ไหม
ฮะ
อาบูเลยคือว่าสาว
โอ้ กากาได้
อาบุนี่ลูกสาวใช่ไหม
อา
ถ้าผู้ชาย
ยังเสียอีก
ซามิตาไอ้ภาษา
เนี่ยแหละอาลี
อาลี
ถ้าไม่พากินเขาจะไม่กินพา
อ่า อันนี้เป็นอาขาเนาะ
เอาเมียเบียร์กอง
กินเบียร์ดีกว่าป่ะมา
ฮะกินด้วยเหรอ
ไม่มาเบียร์ตะปลิงเลย
เออ
เตะมันไหม
จะพาเขากินเบียร์ถ้าไม่พากินเขาจะไม่กิน
เออไม่มาเบียร์ เอาฮาริเกนนั่นก็
ใครนะกิน
เราก็อยากได้พื้นที่เยอะๆเหมือนกัน
เอาแต่พุ่นที่เยอะๆเหรอไปนั่งคนเดียวคุณไปซุ้มมันน่ะ
ได้แล้ว นี่ได้แล้ว
เนี่ยเดี๋ยวลอยเพ
ใครก็ไม่รับ
ลอยแพเลยเดี๋ยวไปลอยแพจริงๆเลย
เดี๋ยว
เห็นไหมน่ะ
เชือกออกลอยแต่รุ่นนี้ลอยลอยนี่ไม่จับ
โชเฟอร์ก็บอกลอยแพแล้ว
เอาเลย
มาลูก
อร่อยไหมครับชิมดูชิมดูชิมดู
เอาไงอันน่ะปีกไก่ทอด
ไหน
นะครับเอ็นไก่
ลูกอ่ะ
ยังไม่ตกนะ
ทอดเนี่ย
กินไก่ทอดอร่อยกิน
เอาลูกกิ้งหวานก็
หวานแท้ หวานเนาะ เอามาใส่กระเป๋าแม่ลูกมา
หวานแล้วอร่อยไหม
หวานและอร่อยด้วย
ไอ้หวานหวานนี่
ลิซ่า
ไม่จุดเดี๋ยวเขาเอาไปขายต่ออีก
ไม่เป็นไรจุดไปเถอะเพราะว่ามันจะได้ร้อนต่อเนื่อง
เออ ใช่ครับ
อธิบายเจ้า
เดี๋ยวนั่นใกล้จะหมดค่อยจุดแล้วแหละ
โอ้โห
โอเค
ตักก็ไม่เอามา
นี่ฮะกับวกมานะ
ตักให้
เอาเลย
โอเคเต็มที่เลย
ถ่ายให้มันสวยๆ
ไอ้มาเป็นโปรเล่งชีวีก็ชีวีก็
แบบนี้
อ๋อไม่ได้จุดเตี้ยนะอ๋อคิดว่า เอาเลยยกเลยยกเลย
เอาจับๆเนี่ยนี่
จีแล้วก็ไปยืดใส่มั้งนะ
เอาให้ทำไมเห็นเพดาน
เอาไม่กับบอดมั้งก็
จุดข้างบนก็
นี่กลางๆ
โอ้มีเมนูหลายอย่างเนี่ยต้มยำมั้งอ่ะปลาไก่กุ้ง
อร่อยไหม
อร่อยเนาะ
กินเลยลูกเรากินเลยลูกกินเลยกินให้เยอะๆลิซ่าลูกกลางวันเช้าหนูก็ไม่กินกลางวันหนูก็ไม่กินหนูต้องกินตอนเย็นนะลูก
ไหนล่ะ ตัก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 
อะไรอร่อยหนูกินให้หมด
ไม่หมดก็ได้แต่ว่ากินให้มันครบทุกอย่าง
ความหมายเดียวกัน
ทุกอย่าง
กินซ้ำๆ
สับสนห้องพูดไม่รู้เรื่อง
พ่อแม่พูดไม่รู้เรื่อง
ไม่หมดก็ได้ลูกก็กินให้หมดไง กินทุกอย่างกินทุกอย่างให้กินทุก
กินทุกอย่างกินทุกอย่าง
หมอได้ยิน
อย่าง เออไม่ได้ยิน
อะไรยินแซ่บบ่แซ่บบ่
อยากกินอะไรหนูก็กินไปโลด
แซ่บอย่างเงี้ย
แซ่บ
กินอะไรก็กินไปเถอะลูก
กินอะไรกินไปเถอะหนูจะกิน
บ่แซ่บ
ถ้ามัน เผ็ดมันก็ไม่กินอย่างเงี้ย
ไม่เผ็ดไม่กินเองแหละ ยิ่งห้ามยิ่งห้ามยิ่งทำ
ข้าวผัดไม่เป็นไรที่รักข้าวผัดเหลือนะ
แต่ที่ข้าวตักสั่งข้าวผัดเหลือ
แบ่งข้าวผัดสามมากิน
กินข้าวสั่งสิ
อ๋อพี่อะ
ได้ตัวเองอ่ะ
พี่หนุ่มมั้ย
กิน
มันให้เป็นใกล้อ่ะมันกินเถอะมันไหนวันนี้เลย
ไม่กินนี่คือกินไม่ได้หรือว่าวันนี้ไม่กิน
ไม่กินกินไม่เป็นเลย
<laughs> เอากินไม่เป็นเข้าพรรษาแล้วนะ
นะ ถ้ากินไม่เป็นต้องหัด
<laughs>
เป็นเด็กดีแล้วจะแล้วกิน
แต่ถ้าไม่กินนี่ กินไม่ได้นี่อีกเรื่องหนึ่ง
เออวันนี้จะได้
นี่กินเป็นแล้ว
ไม่เอา
ยังไม่ร้อนไม่ร้อนแน่ๆ
ปลาชอบปลา
ทำไมไม่ให้แม่กินลูก
กินปลาได้เลย
กวนน้องเขาไม่ถึง
น้องคงไม่ เดี๋ยวนั้นจะน้ำมารับ
<laughs> กินนอนมาหลับ
อย่างเดี๋ยวจะน้ำมารับแม่กินเบียร์นั้นน้ำมารับ ครับ เอาที่ละลูกเอาที่ละนี่
ลูกรู้ดีกว่าแม่
เก่งมากครับเนี่ยครับ
ไม่ถ้าโทรศัพท์เรามีคลื่นนะ
อาหารต้มยำกุ้ง
เราก็จะกดอยู่อย่างเงี้ยตอนนี้ แต่ตอนนี้โทรศัพท์เราไม่มีคลื่น
ก็เลยมานั่ง
เรานั่งกินกันอย่าง
ถ่ายรูป
กิน
เดียวเลย
ไม่มีอะไรทำ
ก่อนถ่ายเล่นก่อนเนี่ย
นั่งกินกันอย่างเดียวเลย
ถ่ายไปก่อนแล้วค่อยไปลงที่โรงแรมทีเดียว
โอ้ฝนจะตกหรือเปล่ากึ่งกลาง
ไปนอน
ใช่แล้ว
กึ่งกลาง
ขึ้นมาแล้ว
โอ้โต
ตกไอ้โหกันเนี่ย
โอ้โตเคียง
โอ้
โอ้โตเคียงหัว
อันนี้ไม่ถือ
แล้วก็โยงไข่อะมันจึงมาจ้อง
ยกหนีไปไหนก็ไม่ได้นะอันนี้นะ
เออ
มีสิทธิ์
เอาไปถูข้างในไงให้มันใจมันคุณนะ
ฝนตกมันก็ไม่ลงถ้าไม่แรงมันก็ไม่เข้า
น้องติ๊บมีมามีเนาะ
มันไม่ตกบ้
เป็น
นิดหน่อยนิดหน่อย ไม่เข้าหรอกครับ
พอวิ่งเข้าในรถอะเอาไปในรถเลย
เก่งมากเก่งจังเลยลูก
อืมอร่อยมาก อืม
บอก
ถ้าทางจะแซ่บ
โอเค
Yes
<laughs>
Yes
เจได้เจได้
มันยอม
โอ้นี่ไงเก็บหอยได้เยอะมากเลยไปดูนะครับ โอ้ เฮ้ยช่วยเอาเดมานั่น โอ้ยเต้นะ
จับ
นี่คือหอยเชอรี่
กล้าจับไหมมาพี่ถ่ายให้
จับโชว์เลยจับโชว์เลย ปุ่มเฮ้ยอย่ามันเงียบ
จับไป
อู้ เป็นเต่าน้อยอ่ะ
จับไป เดี๋ยวซูมไหมเอาก็ หนึ่งสอง หนึ่งสอง
หนึ่งสองสามทางนี้เลยทางนี้เลย
ใส่ไปด้วย เอาฟันหนูออกมาเลย
<laughs> ยิ้มยิ้มยิ้มพันเสน่ห์พันเสน่ห์อย่างไหน
โอ้ยสวยมากเลย <laughs> ไปละ
โอ้ใหญ่มากเลยหอยเนี่ย ในกระชวนนี่มีเองอ่ะ เฮ้ยทางนี้ทางนี้ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ครับ very good <laughs> ครับอยู่สวยมากครับผม นี่ครับน้องทิพย์กำลังเอาปล่อยหอยไปนะครับ อ๋อยางแคบๆนะกันเนี่ย โอ้ลงอ่างก่อน <laughs> โอ้โหพี่กู อิ่มมากกินข้าว
เนี่ย
โอ้ป๋า
ตัวใหญ่พอๆกับเมื่อกี้
โอ้โหใหญ่มากเลยหอยเงียบสู้เงียบสู้เงียบสู้ได้มั้ง โอ้ยใหญ่เด้
ปากมันเลยออกมาเลย งับอะไรล่ะ
โอ้เนี่ย
ไปดูนี่ดิ
โอ้เก็บไปเห็ดหอยย่างสุดยอดเลยเนี่ย
เนี่ยมันจะกัดนี่เนี่ยมันไม่มีเขี้ยวหรอก มันจะกัดเยอะหญ้าเข้าอันเข้าปากมันนี่ ก็เหมือนปลาหมึกแหละไม่มีฟัน อุ้ย
นี่ครับหอยใหญ่มากเลย
มันไม่กลัวเลยเอาหัวมันออกมา
อ๋อนี่หัวใหญ่นะเนาะเก็บกา
ตัวเล็ก ตัวใหญ่
หอยเยอะมากครับที่หนองปลานี่ครับผม
นี่เป็นตัวเมีย ตัวเมีย มาอย่างนี้เป็นตัวเมีย เก็บไปต้มไหม ต้มกินไหม
<laughs>
เอาไปต้มเมืองไทยไหม เอาเก็บไปต้มที่เมืองไทยไหม นี่เป็นไข่ของมันเนี่ย
ไข่หอยแล้วนะ สีชมพูสีเหลือง
อะไรเนี่ย ไออะไร ขึ้นแพไหม ขึ้นแพไหม ชอบขึ้นแพไหมเนาะ ไปไหม
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปเนาะ
เพนั่นไปดูไปเลย
เอาไปขึ้นแพเนาะ
ตามชมขึ้นเพดอก
มาที่นี้
ครับติดตามชมสาวสวย3คนกำลังไปลอยเพได้นะครับผม
ใส่อะไรมาลูกใส่หอยมาเปล่า
<coughs>
ต้มหอยต้มหอยต้มหอย กี่หอย
โอ้โห ไอ้ลาวลงอ่ะจอยเลย
มินไม่ต้องลงไปหรอกลูกมินไม่ต้องไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปลูกมินตัวใหญ่
ลงเลยลงเลยลงเลยไม่เป็นไร
จับไป ไม่เป็นไรมันไม่จมหรอก
โอ้เก่งมาก แต่ขาดพระเอกให้พายดูไอ้ลาวลงไป กระถอนนั่นออกกันเขานะ นั่ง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 
เดี๋ยวไม้ออกแล้วพายเล่นได้
ตื้อดอกตื้อดอก เออ อันนั่งนี่เนาะนั่งนี่ทางอันหนึ่งเนาะ
คนพายแล้วคนพายเรือเออนั่นเหรอ
ไปเลย
มีแบบขี่เปล่า
นี่ขนาดน้องเอขับมาแล้ว
เอามีแล้วโอเคเอา
ไม่มีได้ไงขนาด
มันเหม็นมันเหม็นมันเหม็น
แบบขับขี่โอเคอยู่
เอาหมวกกันน็อกไหมลูก ใส่หมวกกันน็อก
ใส่หมวกกันน็อกเลยระวังหอยกัดเด้อหอยกัดหอยกัด
แม่หัวใจจะวาย
อะไรนะนั่งเรือใส่หมวกกันน็อกใครไหวไหวใครว่านั่งเก่งอยู่เนี่ยเดี๋ยวไม่คว่ำเหรอฝั่งเดียวอ่ะ
ไม่คว่ำไม่คว่ำอันนี้ไม่คว่ำหรอกอันนี้มันเป็นยาวไม่เป็นไรหรอก
อ๋อไปกรุงเทพด้วยนะ
นั่งเรือใส่หมวกกันน็อกไม่รู้
เออระวังหอยกัดนะหอยกัด
ไม่ต้องกลัวอันนี้ไปได้ไปได้
เสียวเสียวเสียวเมื่อกี้ดิเสียวอย่างแรง
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวไม้คนตั้งเยอะตั้งแยะกลัวอะไร
น้ำไม่ลึกหรอก
น้ำไม่ลึกด้วยไม้ปักสั้นนิดเดียวเนี่ยนะ
โอ้โห
ได้ไง มันยังว่ายไม่ได้เลยนะ
ไม่เป็นไรหรอกพี่คนนั่งเยอะระยะแค่นี้ก็พุ่งทีเดียวก็ถึงแล้ว
ถ้าจมถอดกางเกง
ไม่หนักพุงใช่ไหม
ลุยเลย
โอ้ยอยู่ในน้ำแล้วมันลื่นไปหมดเลยพี่เคยเห็นปลาพยูนไหม
นี่ครับอยู่สุดยอดเลย
โอ้ โอ้ใครเล่นอะไรไม่สนแล้วปลาจีมาแล้ว
มาแล้ว
ปลาจีแบบใส่มาลาด้วยเหรอ
ใส่แบบมาลา
เอา1 2 3ยกมือปึ๊บปึ๊บจิกท่าจิกท่า เอาเลยสาวก็ช่วยพายเลยครับเลย
นี่จะมีแบบหนีแบบเดียวนี่นะ
สั่งสิ่งมีไหม
หนีแบบเดียว
สั่งให้ดิรู้จักไหม
หนีแบบเดียว
ระวังนะลูกบิ๊กแคร์
โอ้ยนางงามเจียวให้เลยเว้ย
เก่งมากเก่งมากน้องทิพย์เนี่ย
ลิซ่า
เฮ้ยมารับอีกคนหนึ่งสิ <laughs> เนี่ยทางลงของเขาอยู่เนี่ยง่ายๆเองเนี่ย
ไม่เอา
โอ้ถ้าเป็นช่วงสง
มันไม่ได้ลูก
กรานต์ร้อนๆอ่ะ
นั่งสบายแล้วนะ
เนี่ยโดดตีลังกาเล่นนี่อย่างมันเลยนะ
เวลานี่ดี
วิ่งไปวิ่งมาอะไรเนี่ย
แดดไม่มีแดด
แดดไม่มี
อ่ะที่ละ
ไปเข้าห้องน้ำก่อน
ไปเลยครับตรงโน้นนะครับลงครับเนื้อของเรา
ปกตินี้
นะครับนี่ก็อย่าลืมติดตามผม Seem Hug แล้วกันนะครับผมแล้วก็ขอเก็บบรรยากาศแบบนี้ด้วยผักแป๊บนึงนะครับ ครับน้องทิพย์ซุปเปอร์ไซลาวนะครับผม
ไปสาย พิซซ่าไปสาย ไปสาย
นี่ครับนี่ก็ขอเก็บบรรยากาศปิดคลิปของซิมาแล้วคืนนี้นะครับผม
แชร์ไปก็ได้
อันแน่นโชว์หรือเปล่าครับ นี่ครับลาลากำลังเดินมานะครับ <laughs> สาวสวยน้องทิพย์บ้านตรงสิงห์ครับผม ตึง โอ้ปลาใส่ถุงไว้ติดเปรี้ยวมาด้วยเด้อ เมื่อบอกกันอะมากินทั้งก็โอ้มอ่ะกินเวียเซ็งอ่ะ ฮะ ไม่ยากเด้อ เอาวิวสวยเด้อ เหม็นเคี้ยวนะเข้ากันหนึ่งเสียว แล้วจะตบหอยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเงียบหอยขึ้นมาเนี่ยนี่ นะคนนู้นนะจับหอยแล้ว <laughs> แล้วยังหอย อ๋อมาเงียบปลาช่อนมา <laughs> ครับใกล้ๆกับมืดแล้วนะครับผม นี่ก็ประมาณ6 โมงของเมียนมานะครับ นะครับติดตามชมช่องชิมาแล้วคืนนะครับก็ขออนุญาตกลับบ้านนะครับผม โอ้ไฟเบิ้ลใส่เสียง